เจอฉันอีกแล้วครับ กับ บักแมน Channel ตอนนี้ดูน่วงๆนะเพราะว่าเมื่อคืนหนัก วันนี้จะมารีวิวนี่ บาร์บีคิวจระเข้ เป็นบาร์บีคิวเนื้อจระเข้ บาร์บีคิวจระเข้ สามร้อยบาทหนึ่งถุงมีสามสิบห้าไม้ ยี่สิบห้าไม้เอ้ยเฮียกูผิดผิดถูกถูกเออนั่นแหละตามนั้นแหละ <laughs> มึงรออะไรเนี่ยฮะ จะกินอะไรจะกินจระเข้เหรอ ฮะ เอ็งจะกินจระเข้เหรอ นี่ครับ เขาจะมีน้ำ อันนี้เอาไว้ทาจระเข้ มันต้องมีน้ำทาด้วย เป็นสัตว์นอกจระเข้ ไม่ใช่ไม่ใช่นะอันนี้อันนี้หมูอันนี้หมูไม่เกี่ยว บาร์บีคิวเขาจะกินคู่กับนี่ครับ สับปะรดย่าง ร้อนมันร้อน หอม หอมมาก มาแล้ว ลองชิมก่อนลองชิมจระเข้ อืม มันควัน นั่นก็คือเนื้อไก่ดีๆเนี่ย ถ้าไม่บอกเป็นจระเข้ก็ไม่รู้อ่ะ แต่มันอร่อย อร่อย อร่อยจริง กินเลย
จะถ่ายยังเนี่ย
หายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
เออไอ้เหี้ยล่วงแล้ว
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน
เป็นไงบ้าง
เอาเรียวไง
รสชาติรสชาติ
อร่อยมากครับ
มันเหมือนอะไรรสชาติกินแล้วเหมือนอะไร
นี่คือเนื้อ เหมือนไก่เหมือนไก่ มันคือเนื้อจระเข้
ดูจากหุ่นเนี่ยดูดูหุ่น
ตอนถ่ายตอนถ่ายตอนวันนี้คือแบบไอ้เหี้ยแข่งทื่อเป็นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
ไม่
แล้วตอนนี้คือแบบ react เขาเยอะไง
กูต้องย่าง กูต้องย่างเงี้ยเหรอ
เออย่างนี้เลย
เหี้ยเอ้ย
นี่แหละผมย่างไงทีเดียวได้หลายไม้เลย
เออสัตว์
เออลองกินอย่างนี้
โคตรเท่
แล้วเวลากินก็มาฉีกไม้แบ่งกิน
เออเวลากลับก็กลับอย่างเงี้ย
เออ เนี่ยก็นี่เป็นวิธีการปิ้ง ปิ้งบาร์บีคิวแบบทีเดียวหลายๆไม้แบบหมูสเต๊กนะครับ
โอ้โหดูเลยครับ
เพื่อนๆเอาไปใช้กันได้นะครับ เอาไปแช่ช่องฟิตแล้วก็ให้มันเป็นปึกแล้วมาปิ้งทีเดียว เป็นเทคนิคเทคนิคการปิ้งบาร์บีคิว อร่อยจริง ไม่เหม็นไม่มีกลิ่น มันก็คือไก่นี่แหละ ถ้าคนไม่บอกว่าเป็นเนื้อจระเข้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อจระเข้กินไม่รู้สึกอะว่าเป็นเนื้อจระเข้ มันไม่มีกลิ่น มันเหมือนเนื้อทั่วไปที่เรากินตามตลาดนี่แหละ ถ้าใครอยากซื้อลำลูกกาคลองสิบสองมาจากลำลูกการ้านอยู่ขวามือหน้าร้านมีหัวจระเข้วางเรียงอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บักแมน Channel อย่าลืมนะ เดี๋ยวรอบหน้า จะพาไปเที่ยวหรือจะพาไปกินอีก ต้องคอยติดตาม เดี๋ยวนี้ ไปก่อนแสบตา เจอกัน
อืมอยู่ไหนอยู่นี่
ตกใจ